กูขอโทษ
รู้เหรอว่ากูโกรธอะไรอ่ะ
ก็ เรื่องที่กูเอาเบอร์มึงให้พี่พาย
เออ ทีหลังมึงจะเอาเบอร์กูไปให้ใครอ่ะมึงต้องบอกกูก่อน
แต่พี่พายบอกว่ารู้จักมึงนะ ยกโทษให้กูเถอะนะ กูผิดไปแล้ว
ก็ได้กูยกโทษให้ แต่มึงเอานี่ไป
อะไรวะ
งานสโม มึงต้องกรอกเอกสารทั้งหมดนี่ให้เสร็จเสร็จแล้วก็ไปพวกรุ่นพี่เช็คจากนั้นก็ไปขอลายเซ็นจากอาจารย์เสร็จแล้วก็ไปส่งที่สโมใหญ่ เข้าใจไหม
แต่การบ้านกูยังไม่เสร็จสักชิ้นเลยนะเว้ย
แล้วมึงเห็นงานกูเสร็จสักชิ้นหรือยังล่ะ หืม อืม
ไอ้กาย
เออ
กูขอโทษ
อืม
กู กูลุกได้ยัง
ไม่ นั่งไปจนกว่ามึงจะสำนึกผิด
กูสำนึกผิดแล้ว คราวหลังนะกูจะหวงเบอร์มึงยิ่งชีพเลยกูจะไม่มีวันเอาเบอร์ของมึงให้ใครเลย นะให้กูลุกยังกูปวดเข่าอะ
ก็ดีแต่ไม่
ขอกูลุกนะกูลุกได้ยัง
ไม่
นะ
แล้วมึงนั่งได้ไหม
อีกกี่นาทีอะ
สามสิบนาที
สามสิบนาที
มือด้วย ดี
วันไหนก็ไม่มีวันนั้น วันที่ฉัน